อ่ะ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  โอ้ โอ้ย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  อุ้ยอย่ากัดลูกอย่ากัดอย่ากัดเดี๋ยวแม่บีบให้โอ้ยโอ้ยหิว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 โอ้ยโอ้ย ไม่ต้องกัดขนาดนั้นลูกไม่ต้องกัด โอ้ยถ่ายถ่าย โอ้ยยี่ห้อเนี้ยมันอร่อย ใช่ไหม อันนี้ซื้อที่โลตัส เออ โอ้ยไม่ต้องกัดถุงลูก เอากินให้ทันเลยกินให้ทันเลยอ่ะอ่ะ อืม เดี๋ยวให้ลูกหมูด้วย อืม ไม่ต้องจับมือแม่ก็ได้ อุ้ยไม่ต้องกัดถุงลูกไม่ต้องกัดถุงไม่ต้องกัดถุงเอาเอาบีบไม่ทันใจกัดถุง น้ำลายเขอะเลยพอแล้วพอแล้ว ไม่ต้องกัดถุงหรอกลูก อืม มันอร่อยเหลือเกินเนาะอ๋อดอลล่าร์เอามั่ง สนใจใช่ไหมเดี๋ยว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  อืม